Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟัง Read A Book Podcast ฟังสนุกความรู้สนั่นกับผมศศวัฒนสุขสวัสดิ์ สำหรับ episode นี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck นะครับผม ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มียอดขายค่อนข้างถล่มทลายมากนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือติดชาร์ตในเว็บAmazon นะครับ คือเว็บจริงๆเว็บ Amazon เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ เป็นเว็บขายสินค้า ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราอยากจะหานะครับ แต่ก่อนเป็นร้านหนังสือ แต่ตอนนี้เป็นขายทุกอย่างนะครับ แล้วก็เป็นติดชาร์ตหนังสือใน Amazon ด้วยนะครับ 37 สัปดาห์ต่อกันนะครับ แสดงว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ และจะดีกว่านี้ถ้าผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันดีขนาดไหนนะครับผม เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันคือการมองโลกในมุมกลับ เพื่อใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ มองโลกในมุมกลับนะครับ หมายถึงว่าการที่เขาใช้ตั้งชื่อตามชื่อเรื่องเนาะคือ ศิลปะแห่งการช่างแม่งเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องมองโลกในอีกมุมนึงที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสอนกัน เป็นสิ่งที่ เราไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ แต่น่าจะดีสำหรับการในไปปรับใช้กับ mindset ของเรานะครับผม โดยหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณมาร์ค แมนสันนะครับผม บอกเลยว่าคุณมาร์คเนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือได้สุดยอดมาก แล้วผมก็อ่านแล้ว ก็อยากให้เราตั้ง mindset อย่างนี้ไว้เลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆ อยากให้ตั้ง mindset ไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันดูไม่ make sense ก็ปล่อยมันไปครับ อันนี้ผมตั้งเป็นเหมือนคำเตือนเลยนะว่าถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย ให้ลองคิดว่าถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ make sense แค่หัวเราะให้กับมันแล้วก็ผ่านมันไปครับ เป็นอย่างนี้จริงตอนที่ผมอ่านผมรู้สึกว่ามันจะมีบางจุดที่เราไม่เก็ตนะ แต่เราก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ช่างมัน โอเคนั้นก็ข้ามมันไปเนาะ นี่คือการอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ รูปแบบการอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดี แล้วก็เตรียมใจเตรียมตัวในเรื่องของการ ฟังศิลปะแห่ง ด้านหนึ่ง ที่เต็มไปด้วย ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างเต็มไปด้วยความเรียล เรียลจริงๆในเรื่องของการพูดคุยมันไม่ใช่เป็นการอ้อมๆแล้วก็เข้าประเด็นแต่มันคือการ ตรงเข้าไปที่ประเด็นนั้นเลย เข้าไปที่ว่า โอเคถ้าเราอยากจะคุยเรื่องของการที่เราอยากจะมีความสุขแกต้องทำอะไรบางอย่างนะแกต้อง ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการช่างมันอะ ไม่ใช่เป็นการแบบ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดหรืออะไรเงี้ยครับมันจะออกทำนองนี้นะครับซึ่งในบทหนังสือเนี้ยผมจะรีวิวสัก 2-3 เรื่องละกันที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากครับเรื่องแรกก็น่าจะเป็นบทแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ อย่าพยายามเลย เรื่องนี้ฟังดูอาจจะแปลกๆว่าทำไมถึงบอกว่าอย่าพยายามล่ะ คำว่าอย่าพยายามในที่นี้นะครับมันต่างจาก เรื่องที่เราพูดถึงทุกอย่างในหนังสือของ Mindset นะคำว่าอย่าพยายามในที่นี้หมายถึงว่าบางครั้งนะครับการที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองการที่ เราเนี่ยพยายามจะเป็นคนอื่นเป็นตัวตนอื่นให้คนอื่นได้ชื่นชมในผลงานของเราหรือว่าทำให้คนอื่นสบายใจเนี่ยบางทีมันเหนื่อยเกินไป มันเหนื่อยกับการใช้ชีวิตของเราเกินไปคือมันไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับดังนั้นเราก็อย่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันเวอร์วังขนาดนั้นพยายาม อย่าพยายามเยอะนะครับผมเขาต้องใช้คำนี้แล้วกันว่าอย่าพยายามที่จะทำอะไรที่มันเกินตัว ยอมรับในสิ่งที่ตัวเรามีนะครับผมแล้วก็ปรับใช้กับชีวิตของเรานะครับผมเพราะเท่าที่เรามีเนี่ยสมมติเรามี โอเคเรามีบ้านมีรถประมาณนี้แหละไม่ต้องอะไรเยอะขนาดนั้นไม่ต้องพยายามที่แบบจะร่ำรวยเพื่อไปเที่ยวที่ไกลๆหรือว่าจะ หรือว่าจะต้องมีรถหลายๆเป็น10 คันเป็นโกดังอะไรเงี้ยผมว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะเอาเท่าที่เรามียอมรับเท่าที่เรามีแล้วก็อย่าพยายามเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ควรใส่ใจในเรื่องที่เราควรจะใส่ใจนะครับข้อคิดค่อนข้างดีมากสำหรับบทนี้นะครับผมลองอ่านทั้งหมดแล้วเราจะเข้าใจนะครับซึ่งทั้งเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่อ่านได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าเขาจะเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดว่า ถ้า เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมสมมุติว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ไปเจอสถานการณ์แบบนี้มาเนี่ย เขาก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวเรื่องนั้นเดี๋ยวเราอ่านไปปุ๊บเราจะเก็ตเนื้อหาเองว่า ทั้งเรื่องเนี่ยของตัวละครตัวนี้เนี่ยเกี่ยวอะไรกับเกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมพูดไปนะครับหรือว่าเกี่ยวอะไรที่ เขาตั้งต้นประเด็นไว้นะครับ อีกเรื่องนึงครับผมที่ผมรู้สึกว่า ตลกที่สุดใน ทั้งหมดที่ผมอ่านมาคือเรื่องของการผจญภัยสุดเพี้ยนของแพนด้าไม่โกหก ฟังชื่อก็น่ารักแล้วเนาะแพนด้าไม่โกหกเนาะแพนด้าไม่โกหกในที่นี้เนี่ยมันเหมือนกับเขาเหมือนกับตั้งตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะย้ำเตือนเราว่า ถ้ามันมีตัวละครตัวหนึ่งนะที่เป็นเหมือนกับ เป็นฮีโร่ก็จริงแต่เป็นฮีโร่ที่เราไม่อยากจะเจอเลย คำว่าฮีโร่ที่เราไม่อยากจะเจอเลยหมายความว่าทุกครั้งที่เราเจอมันอ่ะมันจะนำสิ่งที่ ไม่เคยโกหกมาบอกกับเรานะครับเช่น แกน่ะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอย่างที่คิดนะ หรือว่า นายอ่ะ ไม่สามารถทำวิชานี้ได้หรอก นายไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้เลยนายไม่เคยเรียนเกี่ยวกับวิชานี้เลยแกจะไปทำงานได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ครับคือเนื้อเรื่องค่อนข้างดูจะกระแทกกระทันแล้วก็ดูเหมือนกับ เสียดสีตัวเราค่อนข้างพอสมควรแต่ผมรู้สึกว่าการที่เขากล้าพูดกับเราแบบนี้ตรงๆเขาก็แสดงว่าเขาห่วงเราอยู่พอสมควรนะในการที่บอกว่าบางครั้งการโกหกนะ การโกหกเพื่อให้ตัวเองสบายใจมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอก เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องวิ่งหนีแล้วก็ต้องสร้างเรื่องโกหกต่อไปเรื่อยๆ มันคงจะเหนื่อยน่าดูกับการที่เราต้องแบบเมคเรื่องโกหกไปเรื่อยๆนะ แทนที่เราจะยอมรับความจริง เจ็บครั้งเดียวสบายเจ็บครั้งเดียวเลย แบบฟังทีเดียวปุ๊บ อ๋อโอเค เราเข้าใจแล้วเราไม่สามารถผ่านเรื่องนี้ได้ สมมติว่าเรารู้ความจริงแล้วเนี่ย เราก็จะหาวิธีในการรับมือได้ แต่ถ้าเรากลับไม่ยอมฟังความจริง เราก็ฟังเรื่องโกหกของเราต่อไป เราก็อาจจะต้องหาวิธีการที่มา make ว่าก็ เนี่ยมันก็มีแบบ situation ตรงนี้ตรงนี้แหละ เรายังไปต่อได้ เรายังไหวอยู่ เราก็อาจจะหาทางออกไม่เจอเนาะ เราก็ต้องให้แพนด้าที่ไม่เคยโกหกเนี่ยมาช่วยเรา ให้เราสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดเจ็บเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเจ็บตลอดชีวิต ซึ่งการผจญภัยของแพนด้าสุดเพี้ยนเนี่ยผมว่าตลกตลกเรื่องนึงที่ตรงที่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเขาอะ มันเป็นการกระแทกกระทันที่สนุกมาก แบบ ทำไมตัวละครตัวนี้ทำไมต้องแบบคนกลัวมันด้วยทำไมตัวละครตัวนี้ถึงคนไม่กล้าแบบไม่กล้าเผชิญหน้ากับมันทำไมสิ่งนู้นทำไมสิ่งนี้โอ้โหผมว่ามันสนุกมากนะครับ อาจจะช่วยทำให้เราเห็นความกระจ่างในชีวิตของเราได้เยอะขึ้นนะครับ ด้วยวิธีการ แห่งการช่างมันนะครับ ผมใช้คำว่าช่างมันแล้วกันเนาะ ยิ่งเราอ่านหนังสือเล่มนี้จนจบสุดท้ายนะครับบทสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการให้เราตระหนักถึง ความตายนะครับ หลายคนอาจจะได้ยินกันมาบ่อยแล้วนะครับ ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็จะพูดสุดท้ายเนี่ยชีวิตเราก็จบไปที่เรื่องของความตายนี่แหละ ไม่ได้หนีพ้นไปเรื่องอะไรหรอก เราก็จะได้เข้าใจว่าจริงๆชีวิตมันก็แค่นั้นนะ ชีวิตมันก็แค่นั้นแหละ ก็สุดท้ายแล้วเราก็หนีไม่พ้นเรื่องของความตาย แต่เราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามันมีคุณค่าทำยังไงให้ชีวิตของเรามันมีความสุขกับการใช้ชีวิตของเรานะครับผม ดังนั้นหนังสือเล่มนี้น่าจะช่วยตอบโจทย์ของเราได้มากขึ้น ในมุมมองที่กลับกัน จากที่คนอื่นเคยสอน จากที่ mindset จากที่หนังสือ mindset หลายๆเล่มเนี่ยเคยสอนนะครับ อาจจะต่างไปเลย หรืออาจจะ มีความที่กระแทกกระทันนะครับ ถ้าใครมี mindset ที่อาจจะเป็น fix mindset เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันกระแทกกระทันก็อาจจะต้องปิดหนังสืออ่านไปนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น ก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบแล้วลองมาแชร์กันนะครับ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝาก บอกว่าหนังสือเล่มนี้อยากให้เราได้ลองคุยกับตัวเองเยอะๆนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับลองที่ทุกครั้งที่เราได้อ่านจบไป1 chapter หรือว่าการที่เราได้อ่านจบไปในเรื่องนั้นนะผมอยากให้เราลองมา discuss กับตัวเองว่าเราได้เห็นอะไรในตัวเองบ้างนะครับ การที่เราได้ discuss กับตัวเองด้วยระหว่างที่เราอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้เราได้คิดตามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเคยเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราเคยพยายามมากเกินไปหรือเปล่า เราเคยไม่กล้าเผชิญกับแพนด้าที่ไม่โกหกหรือเปล่า เราเคยไม่เคยเราเคยแบบเมินเฉยกับเรื่องของความตายหรือเปล่านะครับเราลอง ตีความพยายามที่จะสื่อสารกับตัวเองเยอะๆหรือคุยกับตัวเองเยอะๆนะครับจะทำให้เราได้เรียนรู้เนื้อหาได้เยอะขึ้นครับสำหรับเล่มนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเล่มนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับ episode นี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ